ยแชมพู เมื่อวานนี้ไปสระผมหลังจากที่เรานวดเสร็จอ่าต้องคุยหน่อยหลังจากที่เรานวดไหล่นวดคอนวดหน้านวดอะไรเสร็จนะเราก็แบบว่าโอ้อยากนวดหัวทีนี้เราก็อยากนวดหัว ไหนๆก็จะนวดก็นวดมันให้หมดเลยนะคะมันเมื่อยหลายนะคะ ทุกคนเชื่อไหมไปนอนเสร็จไปนอนให้เขาสระผมเอายาสระผมไปเองแล้วน้องเขาก็จับผมอยู่นั่นแหละนะคะน้องเขาก็จับผมอยู่นั่นแหละ พี่ผมพี่เคยทำสีไหมคะ ไม่เคยค่ะ ผมพี่ดีมากเลยค่ะแบบผมดีผมสภาพสภาพผมดีมากไม่มีแตกปลายเลยแล้วสีผมอะเสมอกันมากเลยเงามาก น้องมีสามวันแล้วนะยังไม่ได้สระแต่พี่ใช้น้ำมันน้ำมันกุหลาบของนพเก้าอ่าบอกน้องเลยพี่ใช้น้ำมันกุหลาบของนพเก้าผมพี่ก็เลยแบบสลวยแบบนี้ตลอดจริงผมพี่สวยมากค่ะพอยื่นยาสระผมไปให้สระนะคะทุกคนน้องบอกอุ้ยยาสระผมหอมมากเราก็อธิบายให้ฟังว่าเป็นยาสระผมน้องถ้าลูกค้าน้องอ่ะใครผมร่วงหนักๆนะใครที่ผมร่วงหนักๆหรือว่าร่วงจนหัวจะล้านหรือว่าแบบหัวแบบเชิงจะล้านแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าร่วงจนเขากังวล น้องไม่ต้องน้องไม่ต้องอะไรมากนะน้องบอกเขาเลยว่าให้ search คำว่าแชมพูนพเก้านะน้องนี่บอกช่างเสริมสวยค่ะบอกช่างเสริมสวย น้องบอกไปเลยนะว่า แชมพูนพเก้านะน้องมันจะมีสูตรดั้งเดิม กับสูตรสูตรสูตร plus สูตรดั้งเดิมนะผมร่วงนี่สูตรดั้งเดิมเลยน้องสูตรดั้งเดิม ให้เขาสระทุกวันทุกวันทุกวันไปก่อนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากนั้นก็วันเว้นวัน เรื่องของอาการผมร่วงนะ เงียบ มันจะร่วงอยู่แหละเส้นสองเส้นให้เห็นแต่มันจะเงียบเลยมันจะไม่ร่วงนะคะเพราะว่าเราอะไปช่วยชำระล้างผมที่อ่ามันอ่อนแอออกแล้วแล้วมันก็จะไปบำรุงให้รากแข็งแรงให้เส้นผมที่ยังอยู่แข็งแรงแล้วผมที่ขึ้นมาใหม่นะจะดกดำหนามากนะคะอธิบายให้น้องฟังลูกค้าน้องจดเลยค่ะแชมพูนพเก้าสูตรดั้งเดิมนะคะเออก็เลยบอกน้องว่ายิ่งใช้ยิ่งหลงรักดูผมพี่นะไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็เออเข้าร้านเสริมสวยบ่อยอยู่ก็คือสระไดร์สระไดร์หนีบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เป็นคนชอบผมตรงๆพี่ก็จะทำผมบ่อยแต่ผมก็ไม่ค่อยเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยขาดไม่ได้ค่ะทุกคนไปไหนนะอันนี้เป็นขวดที่โฆษณาแต่ขวดใช้จริงอ่ะเปิดแล้วนะคะเอาไปด้วยทุกครั้งทุกคนสบู่ก้อนสมุนไพรอ่ะนะคะเอาไปหมด